คุณทิพย์และคุณมิกครับเมื่อเรากำลังก้าวเข้าสู่ AEC นะครับประเด็นของ HR หรือว่าทรัพยากรบุคคลก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าจะมีการเปิดเสรีและมีการเคลื่อนย้ายกันมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับกูรูทางด้านของ HR ครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Towers Watson ประเทศไทย คุณพิชญ์พจีสายเชื้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับต้องอยากจะถามก่อนว่าความท้าทายครับกับตัว HR เองหรือว่าแผนกบุคคลนะฮะพอจะก้าวเข้าสู่ยุค
อืม
AEC เนี่ยต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างครับ
คำตอบที่หนึ่งคือ HR พร้อมหรือยัง
อืมพร้อมนี่ต้องมีอะไรบ้างฮะ
อ่ะข้อที่หนึ่งภาษาแน่นอนที่สุดใช่ไหมคะภาษาข้อที่สองคือความเข้าใจวัฒนธรรมที่หลากหลาย
อืม ครับ อืม
นะคะ แล้วข้อที่สามคือมี global mindset ไหมคือเข้าใจการ
ครับ
movement ต่างๆ ในโลกนี้ไหมนะคะ
อืม ฮะ
เอาภาษาก่อนภาษาเนี่ยไม่ยากหรอก
ครับ
คนสิงคโปร์เข้ามาสัมภาษณ์งานเขาสัมภาษณ์ได้ไหม
อืม ถ้าจะมาสัมภาษณ์งานที่ไทยเนี่ยนะฮะ
จะสัมภาษณ์อ่ะสัมภาษณ์ได้ไหมข้อที่หนึ่งแล้วรู้ไหมว่าจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรเพราะมันเปลี่ยนไปละ
ครับ อืม อืม
สมัยก่อนสัมภาษณ์คนไทย competency หรือทักษะแบบหนึ่ง
ฮะ
สัมภาษณ์คนสิงคโปร์สัมภาษณ์คน international competency ทักษะอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
HR ต้องพร้อมที่จะแสดงศักยภาพตรงนี้
อืมครับ
นะคะพร้อมเสร็จแล้วเนี่ยมีความเข้าใจความหลากหลายของวัฒนธรรมไหมนะคะ
ครับ
คนเวียดนามเข้ามาทำงานเมืองไทยเราเตรียมความพร้อมให้เขาไหมรู้ไหมว่าคนเวียดนามเป็นยังไงต่างจากคนไทยยังไง
อืม ครับ
และจะช่วยโค้ชเขาได้ยังไง comfort เขายังไงเรื่องที่2นะคะเรื่องที่3คือว่าแล้วตัวบริษัทเองเนี่ย
ครับ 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 อืม
มีความพร้อมไหม infrastructure ในระบบ HR
ครับ
นะคะยกตัวอย่างคุณเจตอยู่เมืองไทย
ฮะ
เจตจะไปอยู่เวียดนาม
ครับ
นะคะตอนนี้เป็น manager เป็นผู้จัดการไปอยู่เวียดนามจะไปลงตำแหน่งอะไร
ครับ อืม
แล้วระดับค่างานเท่าไหร่ที่สำคัญที่สุดเงินเดือนเป็นยังไงแพ็กเกจใช้ของไทย
อืม อืม ครับ
แพ็กเกจใช้ของเวียดนามหรือของเวียดนามบวกบวก
อืม
ยังไม่จบอันนี้ไปอะไม่ยากนะขอขากลับ
ครับ ฮะ
ไปอยู่เวียดนาม3ปี
อืม
กลับมาอยู่เมืองไทยมีตำแหน่งรออยู่ปะ
อืมไม่ใช่ไปแล้วกลับมาไม่มีตำแหน่งรองรับครับ
ไปแล้วกลับแล้วไม่มี พี่มีลูกค้าหลายรายนะคะ
ครับ
อยู่เมืองไทยอ่ะก็จัดการอย่างดีเลยนะพาไปเขาไปอยู่ตุรกีไปอยู่อินเดียไปอยู่
ครับ
สิงคโปร์นะคะไปอยู่2-3ปีไปช่วย
ครับ
train คนที่นั่นนะคะปรากฏพอขากลับถึงเวลาจะกลับมาไม่มีตำแหน่งที่นี่รองรับ
ครับ อืม อืม
แล้วทำยังไงกลับมาเขาก็ลอย
ครับ ครับ
ลอยสักพักเขาไม่อยากอยู่เราก็สูญเสียคนเก่งออกไปเขาก็ออก
อืม อืมก็ไปเป็น brain drain ไปอีกนะครับครับ
เนี่ยเป็นประเด็นที่ HR ต้องเตรียมความพร้อม
ครับ ครับพูดถึงตรงนี้นี่เรากำลังพูดถึงskill labor หรือว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศทั่วไปเนี่ยนะครับภาพที่เราคิดอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยแตะประเด็นเรื่องเงินเดือนแล้วนะครับตอนนี้ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยความดึงดูดเนี่ยให้มีปัญหาอย่างสมองไหลอย่างที่บอกเนี่ยนะครับมีหลายคนกลัวว่า
อืม อืม
คนเก่งๆอย่างคนไทยเนี่ยจะย้ายไปอยู่สิงคโปร์ไปย้ายไปอยู่มาเลในขณะเดียวกันเนี่ยคนต่างชาติจะเข้ามา fill in อันนี้เป็นภาพที่จริงแค่ไหนครับ
ค่ะ อืม เข้ามา จริงเลยแล้วก็เลี่ยงไม่ได้
ครับ อืม
นะคะหมายความว่าถ้าเราพูดในเคสอย่างเงี้ยคือคนต่างชาติก็เข้ามาใช่ไหมคะสมมติพี่เป็นนายจ้าง
ครับ ครับ ครับ
พี่ก็จะมี supply มากขึ้นเราพูดอย่างนี้กันพี่มีทางเลือกมากขึ้น
อืม เลือกได้มากขึ้น ครับ
นะคะคนที่เข้ามาเขาก็ต้องทำยังไงให้เขาเป็นตัวเลือก
อืมครับ
นะคะเพราะว่าคนที่จะจ้างเขาก็มีหลากหลายมากขึ้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นคำตอบคือว่านายจ้างมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ ครับ
ลูกจ้างทำยังไงให้เป็นตัวเลือก
อืม
ที่ถูกเลือก
อืม
นะคะ
ครับอันนี้มาคำถามต่อไปเลยครับดีมากทำยังไงครับให้ถูกเลือกในยุค
อ่า ให้เป็นถูกเลือก
AEC เนี่ยถ้าเกิดต่อไปเนี่ยผมไม่ได้ต้องการจะสมัครเฉพาะบริษัทของคนไทยแล้วจะทำยังไงอะให้ผมได้งานในยุค AEC ครับ
เข้าใจความต่างวัฒนธรรมนี่สำคัญพี่ยกตัวอย่าง
ครับ
พี่ทำงานบริษัทฝรั่งใช่ไหมก็มีคนฝรั่งมีคนไทยอยู่ในที่ประชุม
ครับ อืม
นะคะอยู่ในที่ประชุมคนไทยส่วนมากจะไม่พูด
ครับ
นะคะไม่พูดนี่ไม่ใช่ไม่มีความเห็นแต่ว่า ให้ความเคารพกับ
อืมวัฒนธรรมใช่ไหมครับครับ
ประธานที่ประชุมวัฒนธรรมฟังฉันต้องฟังก่อนไม่พูดถ้าเป็นเคสแบบนี้ฝรั่งมองคนไทยว่าไงไม่มีไอเดีย
ครับครับ อืม
ไม่ contribute
ครับ
นะคะ อาจจะไม่ใช่คนเก่ง
อืม
คนไทยถ้าคนไม่พูดบอกอ๋อคนนี้ดี respect seniority ให้เกียรต
ครับมองต่างเลยนะคิรับ
ที่ประชุม
ครับ
ถูกไหมคะสลับกันสมมติเราอยู่ในที่ประชุมแล้วเราพูดแสดงความเห็นเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
ฝรั่งบอกคนนี้มี contribution
อืม
คนนี้มีไอเดีย
อืม
สุดท้ายจะเป็นคนที่มี performance ดี
อืม
คนไทยมองว่าไงคนนี้ show off หรือเปล่า
อืม
หรือดีแต่พูด
ครับ ครับ
เป็นต้นอันนี้คือความต่างวัฒนธรรมที่เราจะต้องเข้าใจนะคะเราในฐานะที่เป็นคนทำงาน
ครับ อืมครับ อืม
เรื่องที่หนึ่ง
แล้วเรื่องภาษาล่ะครับ
ภาษาสำคัญมาก
ครับครับ
ภาษาคืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องพูดให้ได้
อังกฤษใช่ไหมครับครับ
ฟังอังกฤษฟังออกอ่านได้นะคะ แต่ต่อไปรุ่นไม่ใช่รุ่นเราจะรุ่นลูกเราเนี่ย
ครับ
อังกฤษไทยไม่พอแล้ว
อืมภาษาที่ 3
จีนกำลังมาแรง
ครับ
ภาษาจีนมาแรงเป็นต้น
ครับ ครับ
นะคะ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเรื่องของความเข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของภาษาครับ
ใช่ ภาษา อีกเรื่องหนึ่งก็คือความพร้อม
อืม
พี่ใช้คำว่า global mindset
ครับ
หมายความว่ามีความพร้อมและ flexible ที่จะ move around นะคะเพราะว่าเขาจะไม่อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วคนไทยเนี่ยค่อนข้างติดที่
ครับ
หมายความว่าเขาไม่ค่อยอยาก rotate หรือไม่ค่อยอยากไปทำงานต่างประเทศนะคะหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มโปรแกรมที่ว่าการที่เรา
ครับ ครับ
move คนไปเนี่ยมันเป็น career path หนึ่งคือการที่ไป
อืม ครับ
base ที่ต่างชาติต่างประเทศเหมือนกันขึ้นนะคะ promotion แบบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นส่วนที่ต้องช่วยและคนเราต้องปรับตัว
อืม ครับครับ อืมครับอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามเลยนะครับทั้งฝั่งของบริษัทเององค์กรเองแล้วก็ฝั่งคนที่จะไปสมัครนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพิพัฒน์จีเป็นอย่างมากนะครับที่ร่วมมา
ใช่ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ไขนะครับข้อข้องใจเรื่อง HR กับเราครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ยินดีขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับในการเตรียมความพร้อมทั้งฝั่งขององค์กรแล้วก็ฝั่งของคนที่จะไปสมัครงานในยุค AEC นะครับกลับมาปรับโฟกัสทางธุรกิจและการค้าใน AEC ได้ใหม่กับ AEC Focus ในครั้งหน้าครับ